เดี๋ยวที่เราผมผมกูมึงดูเหี้ยนี่มึงให้กูดูดีๆหน่อยเหอะแม่
ครับ คัดก่อนครับ แม่ไม่ยอมผมหน่อยเหรอ
ย้อมเดี๋ยวมันก็งอกก็คือย้อมแล้วไม่งอกทั้งชีวิตย้อมครั้งเดียวแล้วกูไม่งอกอ่ะ
เออ ปลูกใหม่ก็ได้ปูเหลือเชื่อขายข้าวแกงเจจริงๆขายยี่สิบบาทนะครับดูถาดหมดไปไม่รู้กี่ถาดแล้วแล้ววันนี้จะเป็นวันแรกที่เชฟอ้อยจะคุยกับทุกคนดีๆนะครับเพราะว่า
สั่งได้นะคะยี่สิบบาททุกอย่างนะ
เป็นวันแรกที่เข้าเทศกาลถือศีลกินผักก็ต้องพูดจาดีๆด้วยนะครับตามมาได้นะครับเมกะบางนา
แกงเลียงค่ะคุณ
เห็นไหมครับวันนี้เชฟอ้อยพูดมีค้าขาด้วยนะครับ
ไอสัตว์
มีคนมาทักเรื่องลูกชิ้นไหมว่าพอกินลูกชิ้นแป้งล้วนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
กูตบปากแตกลูกชิ้นเจมก็คือแป้งแล้วทุกคนเข้าใจได้อยู่ไหมแป้งกระบุกอะ
อ่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของแม่เลยนะเพราะว่าแม่ขายลูกชิ้นแรกๆอ่ะมีคนมาคอมเมนต์เลยบอกว่าลูกชิ้นเชฟอ้อยไม่เห็นมีหมูเลยมีแต่แป้งแป้งล้วน
กูไม่สนใจนะคนแบบจิตสกปรกอะคือจิตอะพอพอกินของใครปุ๊บมันจะกูจะต้องติอย่างนั้นติอย่างนี้แต่ทำไม่เป็นนะทำไม่เป็นตาแดกหรอกรู้ดีนี่มีคนนึงเข้ามาหนูไปเรียนอาหารไทยมานะคะลูกชิ้นไม่จำเป็นต้องมีแป้งก็เป็นลูกชิ้นกูถามมึงว่าได้ไหมได้แต่ถ้ามึงทำเป็นโรงงานเนี่ยส่งออกทำเนี่ยเขาต้องใส่แป้งอีหนูอย่างโง่ถ้ามึงทำกินเฉยๆอะมึงได้ทำในวอลลุ่มน้อยๆได้แต่ถ้ามึงผลิตให้คนกินอย่างเงี้ยมันต้องมีสารยึดติดก็คือแป้ง
หน่อย ในช่องครัวปึงปังของเรามีคนเปิดคอร์สสอนทำลูกชิ้นแบบละเอียดอธิบายการทำแบบโรงงานว่าต้องใส่แป้งกี่เปอร์เซ็นต์คือเม้นยาวมากคือถ้าปริ้นออกมานี่กลายเป็นสูตรเปิดร้านแข่งกับแม่อ้อยได้เลยนะ
แล้วมันใส่แป้งนะ
ใส่
อ่ะกูก็บอกแน่นะอีหนูอีคนที่คอมเมนต์มาว่าเชฟอ้อยค่ะหนูไปเรียนอาหารไทยมาอย่าเถียงหนูยังไงก็ต้องไม่ใส่แป้งก็ได้ค่ะเป็นลูกชิ้นอ๋ออีโง่นะมึงทำกินในครัวเรือนหรือที่เขาสอนสอนมึงทั่วไปอะนะได้แต่ถ้ามึงทำจำนวนเยอะๆอะหนูหนูรู้จักเนื้อหมูว่าที่มันส่วนไหนต้องใช้ทำลูกชิ้นไหมมันจะมีน้ำไหมแล้วส่วนเยอะๆน่ะถ้ามันบดกันเยอะๆเนี่ยมันมีไอ้โน่นไอ้นี่อ่ะปัจจัยหลายอย่างลูกมันทำเป็นลูกชิ้นไม่ได้หรอกลูกมันทำแดกในบ้านนะได้หนูนะอย่าแสดงความโง่นะลูกอืมไม่อยากจะด่ามึงหรอกอีพวกถั่วงอกในรังโฟมมึงเข้าใจไหมอีพวกไส้เดือนดินน่ะถั่วงอกในรังโฟมมึงเคยเห็นไหมเขาจะปลูกถั่วงอกในรังโฟมไงมันก็นึกว่าตัวมันเองเนี่ยโอ้โหสวยเต็มที่แล้วพยองฉลาดไอสัตว์ถั่วงอกกลายเป็นถั่วเขียวยังไม่รู้เลยอีโง่แล้วก็อีพวกไส้เดือนดินไส้เดือน
อืม คืออะไรวะ ไส้เดือนนี่เป็นยังไง
ไส้เดือนอยู่ในรูอีพวกกบอยู่ในรูไงมึงเคยเห็นกบอยู่ในรูไหมกับกบที่เขาเลี้ยงอยู่ข้างนอก
เขาเลี้ยงในกล่องเขาไม่เลี้ยงในรู
กบ กบที่เขาเลี้ยงอยู่ในกล่องเนี่ยฉลาดนะเพราะมันเห็นดินฟ้าอากาศอ่ะมันรู้โลกภายนอกแต่อีเหี้ยเนี่ยกบอยู่ในรูคือคิดว่ากูนี่เก่งอยู่ในรูไม่เคยออกมาเผชิญโลกข้างนอกเลยความคิดค้ำคือไงอุ้ยกูไปเรียนมาเนี่ยกูต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยอีโง่มึงหัดไปพัฒนาชีวิตมึงมั่ง
เอา ทุกคนจะบอกให้ว่าแม่อ้อยเขาเป็นคนไปอ่านคอมเมนต์ในช่องพวกเรานะแต่แค่เขาอะเมนต์ไม่เป็นเท่านั้นเอง
บอกอีผู้อีไส้เดือนดินไงกูจะบอกทีนี้เนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะอาจจะรู้มากกว่า
เปรียบเทียบอีพวกกับอีไส้เดือนดินนะเออ
พวกเราที่ลงคลิปอีกอะ แม่จะลืมไปว่าวันนี้เราถือศีลกินผัก
ไม่ไม่กูไม่เกี่ยวกูเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นไม่เกี่ยวกัน
เราถือศีลกินผักเราต้องโอ้โหบริสุทธิ์เลยวะเนี่ย
จิตใจกูบริสุทธิ์กูทำบุญ ปากกูก็เป็นเงี้ยอะไรที่เป็นตัวมึงอ่ะมันก็เป็นตัวมึง
ทำตัวให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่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 อะไรที่เป็นตัวมึงก็ควรจะเป็นตัวมึงนะอะไรที่มันแสดงแล้วมึงไม่สบายใจอ่ะมึงดัดจริตอ่ะอันนั้นเขาเรียกไม่ได้บุญหรอกมึงอย่าทำ
คือส่วนมากที่แม่อ้อยด่าเนี่ยเพราะว่าแม่ไปโดนคอมเมนต์มาแม่อ้อยจะไปโดนมาเองนะคือพวกเราอ่ะไม่ได้บอกเขาคือเขาไปอ่านมาเอง
กูอ่านหมดแล้วในคอมเมนต์อ่ะกูอ่านในคอมเมนต์หมดแหละไม่บางทีแอดมินกูจะบอกแม่อย่าตอบแม่อย่าด่าเขากูไม่เม้นตอบบอกว่าตากูพิมพ์ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวกูพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกกูด่ามึงตรงนี้เลยอีไส้เดือนดินอีเก่งอีสวยอีนางฟ้า อีปีกบอกบางอีนางฟ้าสีชมพ
เขาอาจจะเม้นมาแนะนำก็ได้
ู ไม่ต้องมาแนะนำกูหรอกมึงไปศึกษาก่อนอย่างโง่แล้วอวดฉลาดโลกแคบอะบอกมึง
เครียดแทนเลย
มึงเม้นกูมากูบอกแล้วมึงเม้นมามึงเม้นให้ถูกคือถ้ามึงเม้นมาในสิ่งที่ถูกอะแล้วกูโง่เองไออย่างไอคนนั้นบอกแม่โคราชมีอะไรนะกี่อำเภอสามสิบสามอำเภออันนั้นกูก็ยอมรับว่ากูโง่
อ๋ออันนี้แม่ยอมรับใช่ป่ะ
กูก็ไม่ อ่ะกูผิดกูก็ยอมรับผิดอ่ะกูก็บอกอ๋อกูรู้แต่แต่จากอำเภอกูว่ามันมีไอ้กูรู้ตักแต่ว่าพิโลกอ่ะกูมากที่สุดละเก้าอำเภอกูไม่รู้ว่าโคราชมีสามสามอำเภอเกิดมาในชีวิตนี้กูเพิ่งรู้กูก็ยอมมันกูว่าอะไรอ่ะ
อ๋อก็อันนี้ไม่สวน
ไม่สวนเพราะเรา
แต่ถ้ามาสอนปุ๊บสวนเลย
สอนปุ๊บสวนนี่สอนในเรื่องที่ว่ามึงโง่ไง เออ
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้กูเปิดร้านตอนสิบโมงสิบโมงกูยังจัดร้านไม่เสร็จเลยกูจัดร้านเสร็จสิบโมงครึ่งกูหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงบ่ายสาม
ไอ้บ้าเอ้ยบ่ายสามสิบห้าตากูก็มองไม่เห็น
แล้วใจบ้าทำไมเรา
ก็กูนึกว่าบ่ายโมง
ก็บ่ายสามก็คือบ่ายมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
โอ้โหมึงบ้าหรือเปล่ากูจำไม่ได้แล้วกูทำอย่างเดียวในน้องกูจำได้ละมีพะโล้จับฉ่ายกะหล่ำปีตุ๋นลาบขนมจีนแกงเขียวหวานยากิโซบะผัดหมี่ซัว
ยาวละยาวละเออรวมๆประมาณ
สามสิบสามสิบห้าอย่าง
สามสิบห้าอย่างอ่ะแล้วเมื่อวานที่เจอที่บางแสนแม่บอกว่าแม่จะไม่ทำอาหารเป็นถาดๆไงไหนบอกจะทำสดๆใหม่ๆนี่ยังมีถาดอยู่เลยเห็นเป็นถาดเนี่ย
กูก็ไม่ได้ทำให้ถาด กูก็ทำสดขึ้นมานี่ไงกูทำสด อ่ะก็กูทำสดใส่ถาดไง ไม่ใช่ว่าอาหารเป็นถาดนี่หมายถึงว่ามึงทำมาแล้วมึงก็ทิ้งไว้ในถาดมึงจะใส่เหี้ยอะไรกูก็ใส่กะละมังใส่ถาดแล้วไม่ให้กูทำไง
เนี่ย เราเป็นคนพูดจาไม่เข้าใจ
กูก็เข้าใจไง
แม่ไม่ทำใส่ถาดแต่แม่ทำใส่กะละมังแล้วมันสดใหม่ยังไงอ่ะ
แหกตาดู เอาก็กูทำจากข้างล่างกูก็เทขึ้นมาเลย
อ๋อแม่ทำที่นี่เลยเหรอ
ไอ้ควายเขามีห้อง cooking กูจะไปทำที่บ้านกูทำไม
อ๋อทำที่ละถาดแล้วมาเสิร์ฟมันไม่เสียเวลาเหรอ
จะเสียเวลาทำไมอ่ะลูกค้าจะได้ของสดๆใหม่ๆทำไมมึงกินเจดีมึงให้กูกินดีๆไหมมึงจะได้ทำบุญไหมมึงจะทำอะไรสักทีมึงทำให้ดีไหมมึงทำไม่ดีมึงจะทำทำเหี้ยอะไร
ไม่ทำดีอ่ะเข้าใจได้แต่ว่าไม่เชื่อใจไงว่าจะเปลี่ยนคอนเซปต์หรือเปล่า
กูไม่เปลี่ยน
แล้ววันนี้ขายเท่าไหร่
สามสิบสี่อย่างสามห้าไหม
ไม่ขายกี่บาท
ก็ยี่สิบบาทแพงสุดกะหล่ำปีตุ๋นกูขายสามสิบเพราะกูให้ยกให้ทั้งหัว
ยี่สิบบาทเลย เออทำไมไม่ขายยี่สิบบาทไปเลยล่ะมันจะได้เท่ากันอ๋อ
กะหล่ำปีกูหัวเท่านี้
ลูกใหญ่เลยเหรอแล้วให้ทั้งลูกเหรอเอาไม่ได้ให้เป็นเสี้ยวนึงเหรอ
เออ ก็ใช่ไง มึงจะบ้าอะไรก็กูไม่ทำแล้วอย่างนั้นนะ
ลูกนึงขายสามสิบบาท
กูเอาลูกเขาแนวนี้ไงแน่แน่แน่
โอ้โหกินกี่วันหมดวะเนี่ย
ก็เรื่องของมันเนี่ย
แล้วแกงนี่ให้ถุงขนาดไหน
ห้าคูณแปด
ทำมือให้ดูหน่อยตกเลขเพิ่งลงคลิปไปครั้งที่แล้วโดนเขาด่าอย่าเลยบอกว่าคิดเลขไม่เก่งมือให้ดูเลย
ห้าคูณแปดไงกูจะไปทำไงห้าคูณแปดอย่างนี้เหรอนี่ไงนี่ไงอ่ะนี่ไง
ไม่ก็ทำขนาดถุงเออเออยังไงอ๋อห้าคูณแปดขายยี่สิบบาทแล้วลูกชิ้นแป้งในตำนานมาไหม
ก็มาดิ
ลูกชิ้นแป้งอันนี้แป้งล้วน
เออแป้งกระบุก
ขายได้เปล่าลูกชิ้นอ่ะ
ทำไมหมดไปแล้วนะไม่แหกตาดูหมดทุกอย่างอะร้านกูอะ
จริงเหรอลูกชิ้นขายหมดเลยเหรอโอ้แล้วมีแบบ
มึงไม่เห็นเลยเมื่อกี้ก็มาถามลูกชิ้นแม่มีไหมกูบอกหมดไปแล้วก็เข้าไปดูหมด
ไม่มานี่นึกว่าเพิ่งตั้งร้าน
บ้ากูตั้งร้านสิบโมงครึ่งกูหมดแล้วเนี่ย
โอ้แล้วขายขนาดนี้ไม่โดนคนอื่นเขาด่าเหรอขายยี่สิบบาท
เดี๋ยวนะกูไม่สนหรอกใครจะด่ากูกูถามมึงหน่อยเอาอย่างนี้ปีหนึ่งอ่ะทุกคนจะบ่นเลยว่าอาหารเจอ่ะแพงจับต้องไม่ได้เขาอยากจะกินเจแต่ว่าบางทีเขากินเจได้วันเดียวสองวันเพราะอะไรทุนเขาไม่พอตังมีไม่พอที่จะกินเจกูก็ไม่ได้ว่านะคือแบบบางคนก็อาจจะได้วัตถุดิบมาแพงของแม่มันได้วัตถุดิบมาจากต้นตอแม่ก็สามารถทำได้ให้ลูกค้ามีทางเลือกว่าปีหนึ่งเขากินเจด้วยความสบายใจครบเก้าวันกินเจได้โดยที่เขาไม่ต้องกระเบียดกระเสียนกินแล้วเขาต้องลำบากเดี๋ยวมึงก็จะถามกูอ่ะแล้วปีที่แล้วแม่ทำไมทำปีที่แล้วเชฟยังไม่ได้ขนาดนี้พอปีนี้เอาลูกค้าเอฟ
อ่า อ๋อ อ่ะ อ่ะ
ซี มาอุดหนุนมาทำให้พ่อแม่ลืมตาอ้าปากได้สิ่งที่เราอยากทำให้ก็คือคือทำบุญด้วยเราได้กำไรไม่ต้องมากใช่เราได้กำไรไม่ต้องมากเราไม่ขาดทุนคืนกำไรให้เขา
คืนกำไรลูกค้าแหละ โอ้ ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าเชฟอ้อยจะเป็นคนมีความคิดที่ดีขนาดนี้อะจากคอมเมนต์ที่ด่าในโซเชียลอ่ะ
กูเป็นคนก็อยากด่ากู ก็อยากด่ากูก็ด่าไปกูไม่ได้สนใจ
แม่ทำเพราะว่าแบบจะกู้ภาพลักษณ์หรือเปล่าเนี่ยคือทำแบบสร้างภาพ
กูไม่ อุ้ยกูไม่จำเป็นเลยถ้ากูสร้างภาพนะกูจะต้องอ้าวหนูนี่นะกูไม่กูไม่สนใจหรอกใครจะด่ากูว่ายังไงใครจะว่ากูไงกูกูบอกแล้วกูไม่ได้ไปหนักหัวใครกูนึกอยากทำอะไรก็ทำกูสบายใจที่จะทำกูก็ทำวันที่สิบหกลูกถึงวันที่ยี่สิบสามนะไม่อร่อยหรอกอาหารเจคือเจอ่ะเราเจกินแบบล้างท้องนะลูกเนี่ยอย่างลูกค้ามาซื้อเนี่ยอาหารเจอร่อยไหมบอกหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณกินเจคือการล้างท้องคือทำจิตใจให้บริสุทธิ์การกินเจกินต้องกินไม่อร่อยนะ
เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อ่ะ อืม หยุดทำไมอ่ะ เอ้า
คือเรากินเจเราอยู่ในศีลในสัตว์เราเพื่อจะล้างท้องมึงคำเข้าใจคำว่ากินเจไหมมึงบอกกูมาจะอ่ะมึงว่ากินเจอะไรกูถามหน่อยเจ้าแม่
งดเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็
กวนอิมลงเรือที่ประวัติอะเจ้าแม่กวนอิมลงเรือคว้าหอยนางรมขึ้นมากินได้มีรสชาติไหม
อะไรนะ ไม่ไม่รู้ไม่ได้กินกับเจ้าแม่กวนอิม
กูถามว่ามีรสชาติไหมมึงให้ตอบให้ตรงก็นั่นไง
เฮ้ยมันต้องมีดิเพราะหอยนางรมมันอยู่ในทะเลมันก็ต้องเค็มเค็ม
เอางั้นกูทำให้เค็มหมดเลยไหมไม่คือกินน่ะกินประทังชีวิตกินเพื่อให้ร่างกายสะอาดอย่าเอาความอร่อยพอกินได้ไม่ใช่ว่าจะต้องโอ้ยอันนี้อร่อยไหมนั่นเขาก็ใส่ชูรสให้คุณแล้วสิเขาก็ใส่รสดีให้คุณแล้ว
อะไรวะ อ๋อ เฮ้ยแต่อาหารเจเขาใส่ชูรสฮ่องกงนะแม่วินเซนต์
กูไม่ใส่กูไม่ใส่กูไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยเพราะว่าเปลือง
ไม่ใช่ถ้ามึงจะทำบุญทั้งทีมึงต้องทำด้วยความสะอาดมึงเข้าใจไหม
อันนี้คือแม่คิดขึ้นมาเองหรือว่ามีตามตำราอันนี้ไปอีกเรื่องแล้วนะเรื่องรสชาติอาหารเจแล้วนะ
กูถามว่ามึงกินเจเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายได้ล้างสารพิษบริสุทธิ์
เพื่อ บริสุทธิ์อ่างดเว้นเนื้อสัตว์
งดเว้นเนื้อสัตว์ให้ร่างกายสะอาดให้ลำไส้สะอาด
ให้จิตใจดีพูดจาไพเราะผ่องใส
ไม่กูถามมึงเอาเอาเป็นเรื่องอย่าเหี้ย ลำไส้สะอาด
อ่า
แล้วมึงจะเอาชูรสลงไปทำเหี้ยอะไรในลำไส้มึงอะ
ชูรสมันก็อยู่ในรสชาติอาหารก็อร่อยอร่อยหน่อย
ไม่ คือให้ลำไส้สะอาดไง
ถ้างั้นกินยาถ่ายก็ได้กินไฟเบอร์บิงก็ได้อะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ต้องแดกเจไม่สะอาดถ้างั้นนะมึงก็กินได้ทั้งปีทั้งไฟเบอร์มิ้นมึงอะ
ไฟเบอร์บิงดีท็อกเขาไม่ได้ให้ลำไส้สะอาดอย่างเดียวเขาต้องจิตใจสะอาดด้วย
เข้าใจกัน ก็จิตใจสะอาดลำไส้สะอาดเนี่ยร่างกายก็ต้องสะอาดงด
ฉะนั้นถ้าจิตใจสะอาดต้องมาจากการ
ฟัง งดสารพิษประมาณสักแปดเก้าวันชูรสนี่คือก็เป็นพิษต่อร่างกายนะถูกไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นได้ยังไง
สมัยใหม่นี้เขาบอกว่าชูรสอันตรายน้อยกว่าเกลือ
มันอันตรายไหมล่ะมันมีคำว่าอันตรายไหมมึงพูดกูดิ
ก็ มีแต่น้อยกว่าเกลือ
อ่ะ ก็กูต้องการไม่ให้เขาอันตรายไง
อย่างนี้แม่ก็ไม่ใส่เกลือเลย
มึงไปชิมรสชาติอาหารกูปะกูใช้วิธีตุ๋นก็ได้นะกูใช้ซีอิ๊วขาวนะ
ใช้ซีอิ๊วตุ๋น
เออ
ซีอิ๊วนี่หมักมาจากกรดเกลือ
กูก็กูใช้ซีอิ๊วไงกูไม่ได้ใช้เกลือไงมึงเข้าใจว่ากูไม่ได้ใช้เกลือโดยแบบ
อ๋อไม่ได้ใช้เกลือโรย
บางคนเออไม่ได้ใช้โดยตรงไงมันยังมีการแปรเปลี่ยนสภาพ
อ๋อแม่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เกลือโดยตรงแต่ใช้เกลือทางอ้อม
มันก็ยังดีกว่าที่มึงจะใช้เกลือโดยตรงไหม
อันนี้มันก็เค็มแบบกลมกล่อม
ควายเอ้ยควายแปดเข่าเอ้ย
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าจะเถียงกับแม่อ้อยขอเอาตำรามาเปิดก่อน
มึงไปเปิดตำรามาเถียงกับกูดีกว่าถ้ามึงไม่เปิดตำรามึงเถียงกูไม่ได้หรอกเหมือนอีเหี้ยเหมือนเหมือนไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้
อันนี้ผมก็ไม่รู้ให้คนดูคอมเมนต์ละกัน
เยอะไอ้สัตว์
แต่ครั้งหน้านะผมจะเอาตำราอาหารมาด้วย
เนี่ย กูจะบอกว่าก่อนที่มึงจะแล้วกูจะบอกว่าทุกคนเนี่ยก่อนที่จะมาเม้นกูนะมึงไปศึกษามาให้ดีอย่าให้กูด่าแล้วกูเกลียดที่สุดเลยคือคนที่เม้นไปถึงร้านกูเนี่ยอันนี้กูยังไม่ลืมนะกูยังไม่ลืมถ้าเป็นเชฟนะเชฟจะไม่เม้นไปว่าเอ้ยร้านนั้นเขาทำไมจัดร้านไม่ดีร้านนี้เขาทำไมไม่สวยไม่คุณอย่าไปก้าวร้าวถึงร้านเขาแต่เรื่องรสชาติอาหารกูก้าวร้าวได้เพราะว่าหนึ่งเพราะอะไรบางทีคุณไม่ถูกปากกินเปรี้ยวกินเค็มกินหวานกินจืดกินเผ็ดกินมันอันนี้คุณสามารถคอมเมนต์ได้แต่คุณอย่าไปคอมเมนต์ร้านเขาว่าร้านเหมือนผีสิงอย่างนั้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณอยากย้ำกันนะ
เออ ทำไมอ่ะทำไมทำไมอ่ะ เนี้ยผมขอขอพูดกับ เอฟ ซี ของแม่นะไม่ใช่
อืม
เอฟ ซี ผมนะ เอฟ ซี ของแม่ละกันคือปกติร้านอาหารเนี่ยเราจะมีครูเตาเตาเนี่ยเราเราจะไหว้หรือว่าเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในร้านเคารพนับถือ
ใช่ ฤาษีตาไฟอ่ะมึงอย่านะเมีย
เราจะเก็บทุกอย่างไว้ในร้านฉะนั้นบางทีเนี่ยด่าเราอ่ะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่กับข้าวไม่อร่อยหรือว่าเค็มหรืออะไรเราไม่ค่อยรู้สึก
ไม่รู้สึก ไม่เคยว่าเลย
แต่พอไปพูดถึงร้านในทางที่ไม่ดีอ่ะของมันขึ้นเพราะว่าครูบาอาจารย์เราอ่ะถูกเก็บไว้ในนั้น
อยู่ในร้านพูดคุณเม้นมาได้ยังไง
อันนี้ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่แต่ว่าผมอะถ้าเป็นผมอะผมคิดอย่างนี้
ถ้า ถูกถ้า เนี่ยนะกูขึ้นเลย ถ้าถ้ากูบอกว่าเฮ้ยบ้านมึงอ่ะอีกคนที่คอมเมนต์กูมาบ้านมึงเหมือนบ้านผีสิงเลยสักมึงจะรู้สึกยังไงมึงต้องขึ้นเหมือนกูเอ้าทำไมมาว่าบ้านกูอย่างเงี้ยล่ะถูกไหมมึงว่ากับข้าวกูมึงว่าตัวกูยังไม่ว่าแต่มึงว่าสถานที่กูอ่ะที่ทำมาหากินของกู
อืม ใจได้
มึงเป็นคนญี่ปุ่นนะ
คืออะไรคนญี่ปุ่น
นามสกุล จัน ไร
ญี่ปุ่นไหนวะจันไร
จังไรเด้อ